สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่แนวทางหวยลาวพัฒนางวดประจำวันจันทร์ที่หนึ่งพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ จันทร์ที่หนึ่งเดือนห้า สองห้าหกหกนะครับหวยลาวนะครับ เด่นประจำวันนี้ก็จะเป็น ห้านะครับแล้วก็สองครับสำหรับสายหลุดสายวิ่งก็สองตัวนี้นะครับห้ากับสองก็จับได้เลยนะครับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ ต่อไปก็เป็นทางด้านสองตัวคู่เด่นห้านะครับสองตัวคู่เด่นห้าก็จะมีห้า สอง ห้า สี่ ห้า เจ็ด ห้า เก้านะครับก็สี่คู่เหมือนเดิมนะครับต่อไปก็เป็นทางด้านสองตัวคู่เด่นสองนะครับสองตัวคู่เด่นสองก็จะมีสอง สี่ สอง เจ็ด สอง เก้า สอง หกนะครับกันก็จะเป็น ห้า หกครับ ต่อไปก็เป็นทางด้านสามตัวนะครับสามตัวก็จะมี ศูนย์ ห้า สอง เก้า ห้า สองแล้วก็ หก ห้า สองนะครับสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาวันนี้ก็หมดเพียงเท่านี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีตังค์ใช้ตลอดปีและตลอดไปพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับเฮงๆรวยๆครับ